วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเขียนโค้ดนะ เขียนโค้ดจาก Canva หลังจากที่เราเขียน prompt มาแล้วเนี่ย ก็คือเราเดี๋ยวเราจะทดลองให้ให้ Canva เนี่ยสร้างเกมให้เราสร้างยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดู โดยที่เรากดเข้ามาที่หน้าหลักเสร็จแล้วให้เรากดที่อ่า Canva เอ ไอ แล้วก็มาที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อย แตะตรงนี้นะ เขียนโค้ดให้ฉันหน่อย แล้วเราก็ใส่ prompt ลงไปสำหรับสร้างเกมนะ ตอนนี้ เราก็ทำการให้เขาสร้างหลังจากที่เราเขียน prompt อะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราทำการสั่งก็คือกดตัวลูกศรตัวนี้นะ สีฟ้าๆขวามือ เราแตะไปเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูว่า ดูขั้นตอน ตอนนี้เขากำลังเขียนอยู่ อ่ะ ลองดูว่า เวลาเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย มันมีความเสถียรไหม เป็นยังไง มันพอใช้ได้หรือเปล่า อันนี้คือมันเป็นตัวใหม่ ที่ Canva Pro เนี่ยเขาทำฟีเจอร์ตัวนี้ขึ้นมานะ ดูว่ามันจะมีความเสถียรหรือเปล่า หลังจากที่เราสร้างเขียนให้เขาเขียนโค้ดให้เพื่อสร้างเกม อันนี้เราแค่เป็นการทดลองดูเฉยๆ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเขียนให้เรา อืม มันจะเหมือนหรือเปล่า เนี่ย มันจะมีคำ อ่า โค้ดอะที่เรา อ่า สั่งให้เขาเขียนเนี่ย อ่า เราก็สั่งเขาว่าโปรดออกแบบ และสร้างเกมแนวผจญภัย สอง ดี อ่า Adventure ก็คือแบบผจญภัยอะนะ ก็คือจำนวน สิบ ด่าน ก็คืออันนี้ก็จะเป็นลักษณะองค์ประกอบที่เราให้ สั่งให้เขาสร้างให้เรา โครงสร้างของเกมก็จะเป็นเกม สอง มิติ สอง ดี อ่า ก็จะเป็นแบบเนี้ยตามนี้เลย แล้วก็จะมีผู้เล่นด้วย แล้วก็จะมีแบบว่ารูป อ่า รูปร่างมนุษย์ หรือฮีโร่ใส่ชุดผจญภัยอะไรแบบเนี้ย อ่า ต่อไปก็อันศัตรูประจำด่าน ก็เราก็เขียนพร้อมลงไป สั่งให้เขา ตอนนี้คือเขากำลังทำ เอ่อ ทำหน้าที่ในการเขียนอยู่ แต่อาจจะต้องเขียนสักระยะหนึ่ง น่าจะประมาณ สามสี่ นาที ห้า นาทีได้ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเขียนสักพักหนึ่ง คือการเขียนพร้อมเนี่ย เราต้องสั่งให้ละเอียดเลย เพราะว่า Canva Pro ตัวเนี้ย ที่มันออกมาใหม่ ที่มันมีตัวการเขียนโค้ดได้เนี่ย มันจะต้องสั่งให้ละเอียด เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเพิ่งมาใหม่ด้วย ความเสถียรอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดมันนำไปพัฒนาหรือต่อยอด ขึ้นเนี่ย คิดว่ามันจะสามารถสู้กับ ChatGPT Gemini อะไรเงี้ย โอเคเลย แต่เราเราคิดว่าถ้าเขานำ Canva Pro ตัวเนี้ยไปพัฒนาต่อยอด คิดว่ามันน่าจะทำได้หลากหลายหลายอย่างเลยแหละ คิดว่ามันไม่ได้แค่สร้าง เอ่อ เกี่ยวกับ graphic design อะไรต่างๆ จริงๆอ่ะ Canva Pro เนี่ยเขาเขาทำมาเพื่อ อ่า สร้างอินโฟกราฟิก พวกตัดต่อพื้นหลัง แล้วก็แยกส่วนลบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจะใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ได้ เราก็ต้องทำการซื้อแบบโปรเสียตังค์ ถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทนะ ถ้าเราซื้อตัวโปรเนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์หลายๆตัวที่เราสามารถใช้ได้ฟรี เยอะแยะมากมายใช้ได้ทุกตัว แต่คือมันก็เด่นหลายเรื่อง มันก็เริ่มพัฒนาตลอด เหมือนกับคู่แข่งเขาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าถ้าเราเอา Canva เนี่ยไปใช้ในวงการการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ย ถามว่าทำสื่อให้กับเด็กๆ พวกอนุบาลเด็กปหนึ่งปสองอะไรเงี้ย สร้างโค้ดเขียนแบบฝึกหัด สร้างรูปภาพ อ่า อะไรต่างๆเงี้ย ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดี ถ้าเรา อ่า สามารถเขียนพร้อม พร้อมเนี่ย เราต้องเขียนให้มีความละเอียดหน่อย ถ้าเรายิ่งเขียนพร้อมละเอียดเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้งานของเราเนี่ยออกมาดี พร้อมคืออะไร พร้อมก็คือ อ่า เป็นคำสั่ง เหมือนกับ เอาเปรียบเสมือนกับเจ้านายกับลูกน้อง เจ้านายก็คือเป็นหน้าที่สั่งลูกน้อง เออ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ต้องทำงานตรงนั้นให้เสร็จ ต้องเขียนตรงนี้ตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ เออ เป็นหน้าที่สั่งอย่างเดียว เขียนยังไง ในการเขียนพร้อมเขียนแบบให้เป็นมืออาชีพ แต่ต้องรู้จักเขียน เดี๋ยวจะมาบอกการเขียนพร้อมช่วง อี พี ต่อไปนะ คือเวลาเราเขียนพร้อมเนี่ย ให้เราเขียนให้ ก็คือเขียน เขียนนำไปก่อน อ่า เราใช้ไอเดียของเราก่อน พอเราใช้ไอเดียของเราสัก สองสาม บรรทัดเนี่ย ต่อไปเนี่ย เราก็ให้ เอ ไอ เนี่ย มันไปช่วยปรับ ปรับ prompt ของเราให้มันเป็นแบบมืออาชีพ แค่เนี้ย พอเราเขียนในรูปแบบของเราแล้วเนี่ย ก็คือให้ เอ ไอ ช่วยปรับ ปรับสักหน่อย เพื่อเวลาเราสั่งงานให้ เอ ไอ ในแต่ละตัวทำงานเนี่ย มันก็จะทำงานได้ เอ่อ ตามที่เราสั่ง คือที่เราต้องการ คือถ้าเราเน้น เน้น เน้น prompt ในการเขียน prompt เนี่ย มันสามารถเขียนได้ตรง ตรงใจเรา ตรงจุดที่เราต้องการ เราต้องไปฝึกเขียน prompt มาก ๆ คือฝึกคิด ฝึกวิเคราะห์ เอ่อ ฝึก ฝึกเขียนให้มาก ๆ การเขียน prompt เนี่ยมันต้อง อ่า เป็น ถือว่าเป็นศิลป์อย่างหนึ่ง ใช้ความคิดอย่างมาก แต่ถ้า ถ้าต่างประเทศเนี่ย อ่า ตอนเนี้ย ถ้าต่างประเทศนะ เขามีการรับจ้างเขียน prompt ด้วยนะ เขามีขายตามแพลตฟอร์ม ตาม เอ่อ เว็บไซต์ต่าง ๆ เนี่ย ถ้าต่างประเทศอะเขามีแล้ว prompt เนี่ย เขียนยังไง ให้มันสามารถตรงใจเรามากที่สุด ไม่ มัน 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 มันได้หลากหลาย ไม่ว่าการจะเขียนให้ เอ ไอ เขียนบทความ เขียนสรุป วิเคราะห์ อะไรต่างๆ การสร้างเกม เขียนโค้ด อ่า หรือว่าจะทำเป็น ถ้าวงการในการศึกษาก็ให้เขียนแบบฝึกหัด อ่า อย่างเงี้ย เป็นต้น ก็อย่างว่าเนี่ย ถ้าเรายิ่งเขียนละเอียด งานเราก็ละเอียดยิ่งขึ้น เพราะว่า เอ ไอ ในแต่ละตัวเนี่ย การทำงานเนี่ย มันจะทำงานต่างกัน จะไม่เหมือนกันในแต่ละตัว ความสามารถ คือมันก็ขึ้นอยู่กับนักพัฒนา นักพัฒนาเนี่ย คือเขาไป อ่า ไปพัฒนาในแอป อย่างเช่นแอป จี พี ที แอป Gemini อ่า Claude อะไรตรงตัวเนี้ย สามตัวเนี่ย แล้วก็ Perplexity อะไรนะ ที่มันเป็นตัว Search Search เขาเรียกว่า Search Engine เหรอ Research อะไรต่างๆ พวกเนี้ยมันก็ในแต่ละตัวเนี่ย การทำหน้าที่ของ เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างอย่างงานวิจัยเนี่ย Perplexity เนี่ยมันจะเหมาะกับงานวิจัยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลา เอ่อ เวลาให้เขาเนี่ย เวลาเราสั่งเขาเนี่ย ให้เขาไปค้นหาข้อมูลเนี่ย เขาจะ เอ่อนำข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย อ่า ค้นหาเว็บไซต์ต่างๆ ที่มันมีอยู่ในเว็บไซต์ทั่วโลก ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย มันก็จะนำมาประมวลผล แล้วก็มานำมาสรุปให้เรา นะ แต่ก็อย่างว่า เอ่อ ถ้าเป็น ChatGPT มันสามารถ search หาในเว็บไซต์ได้ไหม ตอนเนี้ยฟีเจอร์ตัวเนี้ยเขาก็สามารถทำได้แล้ว ทำได้นานแล้วด้วย ก็พักใหญ่ๆ จน จนมันทำมาจน อ่า มันค่อยๆปรับเรื่อยๆ อ่ะ ถึงว่า อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ เอ่อ ที่เราพูดมาเมื่อกี้ ตอนนี้คือเขาให้ เอ ไอ เนี่ย เขียน prompt แล้วก็สร้างเป็นสร้างโค้ด ตอนนี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้ Canva สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้า หน้าตา หน้าตาว่าข้างในเนี่ย ที่เราสั่งไปเนี่ย มันเหมือนไหม หรือว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู อ่ะ เรากดไปที่เริ่มเกมใหม่แล้วกัน อ่ะ ดูข้างหน้ามันเขียนว่า ผจญภัยในดินแดนลึกลับ ผจญภัยกับนักรบผู้กล้าสิบด่านท้าทาย อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย อ่ะ เราแตะเริ่มเกม วิธีเล่น อ้าว คืออะไรอ่ะ มันแตะไม่ได้ มันเอ๋อ <laughs> ตายแล้ว มันเอ๋อแล้วเนี่ย ทำไงดี มันเอ๋อ อ้าว ใช้ไม่ได้ ตอนแรกเมื่อกี้ยังใช้ได้นะ อ๋อ แสดง แสดงว่ามันก็ยังไม่ได้เสถียร มันยังไม่ได้เหมาะกับการที่จะมาให้มันเขียนเกมเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในวงการการศึกษาเนี่ย ให้มันเขียนแบบฝึกหัด สร้าง อ่า สร้างแบบฝึกหัด มันจะโอเคกว่า หรือว่าให้มันแปลศัพท์ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยมันก็พอได้ แต่ให้มันเขียนโค้ดเนี่ย มัน บางทีมัน มันไม่เสถียรอะ บางทีมันก็ทำได้นะ ก่อนหน้านี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงถ้า เดี๋ยวจะลองดูวิธีใหม่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวขอไปศึกษาเรียนรู้ดูก่อน เดี๋ยวพอได้ได้เรียนรู้แล้วเนี่ย เราจะเอานำความรู้ที่ได้เนี่ยนำมาบอกกล่าวละกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แหละ เพราะว่ามันก็คือมันกดไม่ได้ตอนนี้ ก็คือมันสร้างเสร็จแล้วแหละ โอเค ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสาร โอเคครับ ราตรีสวัสดิ์